สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาชุด minidress น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาผ้าที่เรานำมาตัดเย็บนะคะ เป็นผ้าขาวม้าค่ะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 200เซนติเมตรค่ะ ซึ่งสามารถนะคะนำมาตัดนะคะ เป็นชุดนะคะ minidress น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะความหมายนะคะของชุด minidress คืออะไรคุณลูกค้าคะจะเป็นนะคะชุดนะคะที่มีความยาวสูงกว่านะคะ คุณลูกค้าคะสูงกว่าระดับหัวเข่าค่ะ คุณลูกค้าคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ชุดละ 990 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ใช้ผ้าแค่ 1 ชิ้นพอนะ คุณลูกค้าคะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เรายังมีผ้าให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปกันด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้า แล้วก็เลือกรูปแบบของตรงคอเสื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตรงนะคะ ตรงทรงกระโปรงตรงนี้ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นทรงสอบเนาะหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นกระโปรงทรง A คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ชุด minidress น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เลือกใช้นะคะผ้าขาวม้าค่ะ เลือกใช้ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้นะคะนำมาตัดเย็บใช้แค่ 1 ชิ้นนะ คุณลูกค้าขาพอนะ รอบอกไม่เกิน 40 นิ้วค่ะ ความยาวชุดนะคะ ได้สุดผ้าอยู่ที่ 35 นิ้ว แล้วความยาวแขนตัดเป็นแขนสั้นรูปแบบนี้เลยนะคะ ตัดเป็นแขนสั้นรูปแบบนี้เลยค่ะ คุณพี่จ๋าตัดได้นะคะ แบบนี้นะ เท่านั้นนะ คุณลูกค้าขาต้องขอบอกแบบนี้ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ชอบตรงจับจีบตรงนี้ได้นะคะ คุณลูกค้าขาตรงนี้เราก็สามารถจัดทำให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะกำลังมองหานะคะ ชุดไทยสวยๆนะคะ เตรียมไว้สวมใส่นะคะ ไปทำงานในวันผ้าไทย หรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเตรียมไว้สวมใส่นะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณราคาชุดละ 990 บาท คุณลูกค้าจะรับกี่ชุด รับกี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผ้าวันนี้นะคะเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ขอดูขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยทางแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ เปิดแอปพลิเคชัน LINE นะคะ กดหน้าหลักนะคะ แล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วย QR code คุณลูกค้าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ทักแชทเข้ามาแล้วคุณลูกค้าค่ะเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยเนาะทักแชทเข้ามาส่งสติกเกอร์ พิมพ์ 1 พิมพ์ 2 พิมพ์ 3 เปิดการมองเห็นก่อนนะคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้ค่ะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ 1 ผืนสามารถนะคะนำไปตัดเป็นชุด minidress สวยๆแบบนี้นะคะ ได้เลยคุณลูกค้าขาตัวนี้เหรอรอบอก 36 ค่ะ เอว 30 สะโพก 40 ค่ะ ความยาวชุดอยู่ที่ 35 นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ปกติคุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเอวส